สวัสดีครับ ในนามคณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียน Wathauykhanlanประชารัฐรังสรรค์ ขออนุญาตนำเสนอผลการขับเคลื่อนข้อคิดเห็นจากสภานักเรียนระดับประเทศ พศ 2568 ในหัวข้อ TSC รักโรงเรียน รักเพื่อน รักน้อง ผ่านโครงการรักสามใส หัวใจรีไซเคิล
ขยะและมลพิษทำให้โรงเรียนเป็นพื้นที่ที่ไม่น่าอยู่
ส่งผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจของนักเรียนครู และบุคลากรในโรงเรียน
เพื่อเป็นการสร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่น่าอยู่และมีความปลอดภัย
สภานักเรียนจึงคิดกิจกรรมรักสามใสหัวใจรีไซเคิลขึ้นมาในการแก้ไขปัญหานี้
เพื่อช่วยให้โรงเรียนสะอาดและเอื้อต่อการเรียนรู้มากขึ้น
โดยมีการแบ่งเขตพื้นที่ทำความสะอาดเป็น 9 เขตพื้นที่ดังนี้
เขตที่ 1 สนามเด็กเล่น อ่างล้างมือ และห้องน้ำประถม เขตที่ 2 หน้าอาคาร 1 แปลงผักหน้าอาคาร 1
เขตที่ 3 บริเวณรอบอาคาร 2 ห้องน้ำครูและส่วนรวมใจพัก เขตที่ 4 หอประชุม และห้องน้ำมัธยม
เขตที่ 5 คือบริเวณรอบห้องประวัติศาสตร์ และโรงจอดรถ สนามวอลเลย์บอล เขตที่ 6 สนามฟุตบอลและโรงอาหารค่ะ
เขตที่ 7 อาคาร 3 และอ่างล้างมือ เขตที่ 8 สนามบาสเกตบอล สวนหน้าเสาธง และเขตที่ 9 บริเวณทางเข้าโรงเรียน
สรุปโครงการรักสามใสหัวใจรีไซเคิลทำให้นักเรียนในโรงเรียนของเราเห็นความสำคัญของความสะอาด เพราะความสะอาดมีผลต่อสุขภาพ การแบ่งเขตทำความสะอาดส่งเสริมความสามัคคีและการทำงานเป็นทีม การเรียนรู้ และการอยู่ร่วมกันในสังคม นอกจากนี้ยังทำให้น้องๆ และเพื่อนๆ เห็นความสำคัญของการนำขยะมารีไซเคิล
น้องรู้ไหมครับฝาขวดน้ำเนี่ยสามารถเอาไปรีไซเคิลได้ เดี๋ยวพี่พาไปดู
สามารถนำขยะที่หมดประโยชน์แล้วไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ สามารถนำไปจำหน่าย สร้างรายได้หรือทำเป็นของขวัญแจกน้องๆ ได้อีกด้วย ในนามคณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียน Wathauykhanlanประชารัฐรังสรรค์ขอขอบคุณค่ะ